เรียนถามอาจารย์เนาะเพื่อประหยัดเวลาว่าการสร้าง พญานาคองค์นี้นะอาจารย์
อืม
สร้างปีไหนนะอาจารย์
เอ่อต้องบอกก่อนว่าสถานที่นี้เราเพิ่งมาขุดค้นเจอใหม่
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ สามพฤศจิกายนหกสอง หลังจากที่โยมถวาย สถานที่ตรงนี้
ครับ
ให้กับวัดสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ของโยม วัดเนี่ยจะอยู่ข้างบน
อืม
จากที่เราเทคอนกรีตขึ้นไปนั้นนั่นเป็นที่ที่วัด
ครับผม
ที่เรานั่งอยู่ลงมาเนี่ยสมัยก่อนเป็นที่ของโยม แต่ว่ามันจะมีเกี่ยวกับพวกวัตถุโบราณ
อ๋อ ครับ
จะมีเจดีย์เก่าสมัยก่อนแล้วก็จะมีบ่อน้ำบ่อน้ำโบราณบ่อน้ำสร้างหินโบราณเก่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม อืม
จะมีอยู่อยู่สองจุด แล้วก็จะมีพวกวัตถุโบราณเกี่ยวกับพวกไหพวกอะไรต่างๆในในในพื้นที่
ครับ
โยมเขาก็เลยไม่สามารถที่จะ สาปลูก ปลูกพืชปลูกผักปลูกสวนปลูกข้าวอะไรได้
ครับ
คือเขามาทำเขาก็ตายมาทำก็ตาย ในสถานที่นี้สมัยก่อนโบราณเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะมีคนเข้ามาทำอะไรได้แม้แต่โยมที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
ครับ
เข้ามาจากมาสถานที่นี้วิ่งหนีทุกทีเขาก็ก็วิ่งออกเลย โยมเขาก็เลยเห็นว่าทางวัดจะสร้างเจดีย์
ครับ
ปีหกหกสอง อย่าโยมเขาได้ยินข่าวว่าโยมโยมเนี่ย ที่จริงเขาก็มีความศรัทธาในในใน ในวัดในสถานที่อยู่แล้วในพุทธศาสนาอยู่แล้วเขาก็เลย
ครับ
รู้ว่าทางวัดเนี่ยหาพื้นที่ที่จะสร้างเจดีย์
อืม
พอดีโยมเขาก็เลยเข้ามาที่วัดแล้วก็ถวายพื้นที่ส่วนนี้ให้กับวัดตอนนั้นถวายหกไร่
อ๋อ
อาจารย์ก็มาซื้อเพิ่มอีกฝั่งนี้สี่ไร่ซื้อเพิ่มฝั่งโน้นอีกเป็นสิบสี่ไร่ ขยายออกอีก
ครับ
พอขยายออกอีกอาจารย์ก็เลยเอาแมคโครเนี่ยจะมาสร้างเจดีย์ ตรงเนี้ยตรงที่เรากำลังจะก่อสร้างตอนเนี้ย
อืม
ก่อสร้างพระนาคปกตรงเนี้ย
ครับ
ก็เลยเอาแมคโครเนี่ยมาขุดพื้นที่มาปรับพื้นที่กัน
อืม
พอมาปรับพื้นที่ก็เจอบ่อน้ำโบราณ
อืม
วันที่สามพฤศจิกายน
วันที่สาม
หกสองเนี่ยเจอบ่อน้ำ บ่อน้ำทั้งสิบบ่อเจอบ่อแรกก็คือตอนที่เจอน้ำก็ผุดขึ้นมาเลย
อืม
ตอนนั้นอาจารย์ก็หาหาที่จริงอ่ะทางวัดก็หาน้ำใช้พอดีเพราะกลัวน้ำใช้หมดแต่เจาะบาดาลมันเจาะไม่ได้
อ่า ครับ
วัดวัดเนี่ยเจาะบาดาลทั้งหลายบ่อนะสิบกว่าบ่อเจาะไม่ได้
อืม
ก็เลยว่าจะทำยังไงจะจะมีน้ำใช้พอดีมันก็มีมาเจอบ่อน้ำพอดี
ครับ อืม
อพอมาเจอบ่อน้ำก็เลยย้ายจาก จะสร้างเจดีย์ก็เลยย้ายไปจุดนั้น
ครับ
ก็เลยมาชี้จุดกันสร้างเจดีย์จุดข้างบนไอ้ตรงนี้อาจารย์ก็เลย เห็นว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่รวม ภพภูมิต่างๆ เหมือนกับ อ่า อ่าเราพอจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆจากสถานที่นี้ก็เลยสร้างเป็นองค์พญานาค
อ๋อ
ล้อมรอบไว้
อืม
ล้อมรอบบ่อน้ำไว้
ครับ
อ่าให้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ่าแล้วก็สร้างพระนาคปกไว้ตรงกลาง บ่อน้ำ
ครับ
เพื่อให้ภพภูมิต่างๆในสถานที่นั้นให้มีสิ่งกราบสักการะบูชาด้วยนะ
อาจารย์ใช้เวลาในการสร้างในกี่ปีอาจารย์ไอ้
สร้างพญานาคใช้เวลาประมาณสี่เดือน
โอ้สี่เดือน
ใช้เงินประมาณล้านกว่าล้านเจ็ด
ทั้งทั้งหมดนี่นะอาจารย์ไอ้เฉพาะไอ้
ไม่มี บ่มีเงินจักบาท
นี่
บ่มีเงินจักบาทอาจารย์อาจารย์เปิดเศียรพญานาคเนี่ยเปิดเศียรพญานาคเศียรละหมื่น
ครับ
เศียรละหมื่นแล้วก็เศียรกลางหมื่นห้าได้เงินห้าอ่าได้เงินแสนห้าได้เป็นเงินก้อนแรกที่สร้างพญานาค
ครับ โอ้ครับ
พอโยมเข้ามาถวายทั้งหมดน่ะแสนห้าปุ๊บก็เลยซื้อเหล็กซื้อปูนซื้ออะไรมาเอาช่างเข้ามาทำก็ยาวเลยไม่รู้เงินมาจากไหน
ครับ
<laughs> โอนเข้าบัญชีปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอพอพญานาคเสร็จ
ครับ
ก็ไม่มีเงินโอนเข้าเลย
อ่าอ่า
<laughs> ก็แปลกนะเรื่องพวกนี้แปลกมากนะ เป็นเรื่องอัศจรรย์อยู่พอสร้างพญานาคเสร็จก็มาสร้างพระนาคปก
ครับ
พระนาคปกเนี่ยสร้างปีหกสี่ปลายปี
อืม
มาประมาณสักพฤศจิกาธันวาเนี่ยเรามาสร้างพระนาคปกก็เสร็จเสร็จปลายปีหกห้า ก็ใช้เวลารวมปีหนึ่ง
ครับ
อันนี้ใช้ใช้ปัจจัยในการก่อสร้างสองล้านสอง
สองล้านสอง
สองล้านสองทั้งหมดเลย
อืมรวมๆก็ประมาณสามสี่ล้านเนาะอาจารย์เนาะเนี่ย
ทั้งพญานาคทั้งอะไรก็รวมๆกับสามสี่สี่ล้านสาม ก็ประมาณนั้น
ได้ได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจเดี๋ยวเผื่อมีโอกาสเดี๋ยวจะไปสร้างบ้างอาจารย์
อืม โอ้สาธุสาธุโมทนา
เห็นอาจารย์กำลังสร้างเจดีย์อยู่ใช่ไหมอาจารย์
สร้างเจดีย์ใช้งบประมาณสี่สิบล้าน
โอ้
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินสักบาท
เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวกลัวตกขบวนบุญเดี๋ยวขอร่วมบุญนิดๆหน่อยๆครับอาจารย์
ได้ได้
อ่า เดี๋ยวมีมีทาน
ปกติอยู่ไสเนี่ย
อยู่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนแต่เป็นคนสปปลาวอ่ะ
อ๋ออยู่ บ่
เออ
แต่ว่าไม่อยู่นี่บ่
แมน
อ๋อมาสร้างวัดอยู่นี่
มาไอ้มาอยู่นำครูบาอาจารย์นี่ชื่อ
อ๋อ
มี
อ๋อ อืม
อ่ามีมีมีจานไหมเออ
ไอเอาไอ้นั่นก็ได้เอาซองมาแล้วเราเรา
เอาซ่องเอาซ่องเด้อ
เราเขียน เขียนว่าอ่าร่วมทำบุญจากญาติธรรมอะไรต่างๆร่วมกัน อยู่นี่มันเป็นหลายอย่างมันเป็นทั้งเมืองโบราณนะเมืองเก่าโบราณ อยู่ข้างล่างจะเป็นศิลาแลงหมดนะเนี่ยเขานั่งนี่ เป็นแผ่นศิลาแลงหมดเลยแมน พุทธไปจะไปเจอศิลาแลงหมด เป็นซากศิลาแลงต่างๆเต็มข้างล่างนี่เต็มไปหมด อืม
สาธุ
อ้าวอนุโมทนาบุญเด้อ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอโอกาสกราบอาจารย์เลยนะครับผม
อืมอ่าได้ได้ได้